สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านในเกม Minecraft นะครับ พร้อมแล้วหรือยังนะครับ สาม สอง หนึ่งโอเคครับ ขอกราบสวัสดีคนดูเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Call to School เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านที่ผมสร้างมาเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็ไม่เชิงเรียกว่าบ้านนะครับ แต่ผมเรียกว่าสนามฟุตบอลมากกว่านะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นโกนะครับ โกแบบไว้รับนะครับ ตรงนี้ผมก็แบบยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูเขาเตะบอลนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะครับ มันจะมืดหมดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่ครับ มืดหมดเลยนะครับ มืดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ตรงนี้ด้วย ก็เหมือนกับเปิดไฟหน้าบ้านนะครับ แต่มันเป็นสนามฟุตบอลนะครับ แต่ว่าแพะกับนี่มันเข้ามาได้ไงวะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ้านนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับที่อันนี้นะครับ เหมือนกับที่แบบที่อะไรก็ไม่รู้นะ ผมสร้างไปมั่ว ที่เรารู้มันเป็นประตูลับนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไป นี่เลยนะครับ นี่เวลาเราก็ปิดตรงนี้เลยนะครับ ทางนี้ก็ทางไปเหมืองนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ที่ผมสร้างเองเลยนะครับ อาจจะเหมือนบ้านเล็กๆนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นบ้านใหญ่ๆเดี๋ยวก่อนนะครับ ทางนี้มันทางไปเหมืองนะครับ มันไม่ใช่เหมืองหรอก มันก็ไม่เชิงว่าเหมืองหรอก นี่ผมขุดมาถึงเบสล็อกเลยนะครับ นี่ ที่ผมขุด ขุดเจอแร่ด้วย อ่ะ เราก็ขึ้นไปกันต่อเลยอาจจะขึ้นช้านะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนผมขึ้นเสร็จเลยก็ได้นะครับ ไม่ดีกว่า ขึ้นไปอย่างนี้แหละ นี่ครับขึ้นโคตรไว นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นหีบ ที่ ออกมาจากเหมืองทางโน้นนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีนี่ไงเพชรที่ผมเก็บขุดได้ ตั้งหกอันเลย นี่ครับ เพชร เพชรอยู่นี่นะครับ เพชรอยู่นี่เลยนะครับ เวลาเราจะเปิดขึ้นเราก็เปิดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเวลาเราจะปิดก็นี่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวงจรไฟฟ้าที่ผมสร้างนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเลยนะครับนี่เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไก่ขึ้นไปเลยนะครับโอ้โหตกตกตก นี่ครับก็จะมีคนมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับตรงไอ้ตรงนี้ก็คือ รั้วบ้านนะครับอืม เอ่อก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการรีวิวบ้านนะครับ ถามว่ามันจะมาชมบอลได้ไงก็ ตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้เลย นี่เราก็จะ อย่างนี้ไปอย่างนี้ นี่เราก็จะโผล่มาตรงนี้เลยนะครับนี่ เอาเป็นว่าเสร็จกับการรีวิวบ้านดีกว่า